เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะร่างกายเราเนี่ยมันซ่อมตัวเองได้ยังไงนะ จากการใช้งานหนักๆในแต่ละวัน คำตอบมันซ่อนอยู่ในเซลล์ชนิดพิเศษครับ ที่ทำงานเหมือนเป็นทีมช่างซ่อมบำรุงส่วนตัวของเราเลย นั่นก็คือสเต็มเซลล์นั่นเองครับ ใช่ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะฮะ คือร่างกายเราเนี่ยเจออะไรมาเยอะแยะในแต่ละวัน แต่ก็ยังฟื้นตัวกลับมาได้ตลอดเวลา แล้วอะไรล่ะคือความลับเบื้องหลังความสามารถสุดทึ่งนี้ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจพลังการซ่อมแซมตัวเองเนี่ย เราต้องไปทำความรู้จักกับตัวละครเอกกันก่อนเลย ทีมงานหลักที่ว่านี้ก็คือเซลล์ชนิดพิเศษที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนั่นเอง สเต็มเซลล์หรือที่เรียกกันว่าเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะครับ มันมีความสามารถพิเศษอยู่ สอง อย่างหลักๆ เลย อย่างแรกเลยคือ พลังในการแปลงร่างครับ คือมันเปลี่ยนตัวเองไปเป็นเซลล์อะไรก็ได้ที่ร่างกายกำลังต้องการอยู่ตอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนัง เซลล์ประสาทได้หมดเลย แล้วก็อย่างที่ สอง คือพลังในการสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ คือมันแบ่งตัวเพิ่มจำนวนตัวเองได้เรื่อยๆ แบบไม่จำกัดเลยครับ โอ้โห นี่แหละครับ หัวใจสำคัญของระบบซ่อมบำรุงร่างกายเราเลย ทีนี้สเต็มเซลล์เนี่ยเขาก็แบ่งกันเป็น สอง ประเภทหลักๆนะครับ ก็จะมีแบบที่มาจากตัวอ่อน กับอีกแบบคือสเต็มเซลล์เต็มวัย ซึ่งเจ้านี่แหละที่อยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลย เราจะเจอมันได้ในสมอง ในไขกระดูกแล้วก็ผิวหนัง ซึ่งในการคุยกันวันนี้เราจะมาโฟกัสกันที่เจ้าสเต็มเซลล์เต็มวัยตัวนี้แหละครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับสุขภาพในชีวิตประจำวันของเราโดยตรงเลย ที่น่าสนใจไปกว่านั้นก็คือสเต็มเซลล์พวกนี้ไม่ได้ลอยไปลอยมาแบบไม่มีจุดหมายนะครับ พวกมันเนี่ยมีบ้านเป็นของตัวเองด้วย เป็นสภาพแวดล้อมแบบพิเศษพิเศษเลย ที่เรียกว่า stem cell niche ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนกับเป็นชุมชนเล็กๆ ที่คอยดูแลแล้วก็ควบคุมให้สเต็มเซลล์ทำงานได้อย่างที่ควรจะเป็น แล้วในบ้านหลังนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแค่สเต็มเซลล์อยู่เดี่ยวๆนะครับ แต่ยังเต็มไปด้วยเพื่อนบ้านอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเซลล์อื่นๆ ที่คอยสนับสนุน มีสารอาหาร มีฮอร์โมนที่มากับเลือด หรือแม้กระทั่งยาที่เรากินเข้าไปเนี่ยก็ส่งผลกับสภาพแวดล้อมในบ้านหลังนี้ได้เหมือนกัน คือมันเป็นเหมือนระบบนิเวศเล็ก ๆ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเลยครับ เอาละครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งขึ้น วันนี้เราจะมาดูกัน สี่ หัวข้อหลักๆ นะครับ หนึ่ง คือหน่วยซ่อมแซมของร่างกาย สอง อาหารที่ดีต่อสเต็มเซลล์ สาม การออกกำลังกายที่ช่วยปลุกสเต็มเซลล์ และสุดท้ายคือคู่มือดูแลสเต็มเซลล์แบบง่ายๆครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย ปัจจัยที่เรียกได้ว่าควบคุมง่ายที่สุด และก็ใกล้ตัวเราที่สุดเลยนั้นก็คือเรื่องของอาหารการกินในทุกๆวันนี่แหละครับ เชื่อไหมครับว่าทุกคำที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันอาจจะส่งผลโดยตรงไปถึงทีมช่างซ่อมบำรุงในร่างกายของเราเลยนะ มันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ ที่ทำให้เราเห็นภาพเรื่องนี้ชัดเจนขึ้นเยอะเลย คือนักวิทยาศาสตร์เขาไปทดลองดูว่าอาหารที่แม่หนูกินเข้าไปเนี่ย มันจะส่งผลกับการพัฒนาสมองของลูกหนูยังไงบ้าง และผลที่ออกมานะครับ โอ้โห ชัดเจนมาก ลูกหนูที่เกิดจากแม่ที่กินอาหารไขมันสูงเนี่ย มีจำนวนสเต็มเซลล์ประสาทในสมองลดลงแบบน่าตกใจเลยครับ แล้วการสร้างเซลล์ประสาทใหม่ๆ ก็น้อยลงตามไปด้วย เมื่อเทียบกับกลุ่มที่แม่กินอาหารแบบปกติ และนี่แหละครับคือประเด็นที่สำคัญที่สุดเลย คือผลลัพธ์นี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของหนูทดลองนะครับ แต่มันกำลังบอกเราเป็นนัยยะในหนึ่งว่า โภชนาการของผู้ที่เป็นแม่เนี่ยมีผลกระทบโดยตรงเลยนะ กับการวางรากฐานระบบประสาทของลูกน้อยตั้งแต่ที่ยังอยู่ในท้องแม่เลย เอาล่ะ นอกจากเรื่องอาหารแล้วนะครับ ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่จะช่วยปลุกทีมช่างซ่อมบำรุงของเราให้ตื่นขึ้นมาทำงาน นั่นก็คือการเคลื่อนไหวร่างกายนั่นเองครับ การออกกำลังกายเนี่ยมันเหมือนกับการกดสวิตช์เปิดให้ระบบซ่อมแซมของเราทำงานได้แบบเต็มที่เลย แล้วการออกกำลังกายเนี่ยนะครับให้ผลดีแบบคูณ สอง ไปเลย เพราะว่ามันไปช่วยปลุกสเต็มเซลล์ที่สำคัญสำคัญถึง สอง ชนิดพร้อมกันเลย ก็คือทั้งสเต็มเซลล์กล้ามเนื้อที่ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง แล้วก็สเต็มเซลล์ประสาทที่ช่วยเรื่องการเรียนรู้และความจำของเราด้วย ความแตกต่างนี่เห็นได้ชัดมากๆเลยนะครับ มีงานวิจัยในผู้สูงอายุเขาพบว่ากลุ่มที่ยัง active ยังเคลื่อนไหวร่างกายอยู่เสมอเนี่ยจะสูญเสียความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไปประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์แต่ในขณะที่กลุ่มที่ใช้ชีวิตแบบไม่ค่อยได้ขยับไปไหนนะครับสูญเสียไปถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว โอ้โห ตัวเลขนี้มันสะท้อนถึงคุณภาพชีวิตที่ต่างกันแบบคนละเรื่องเลยนะครับ แล้วสมองล่ะ เกิดอะไรขึ้นบ้าง การออกกำลังกายเนี่ยครับ มันจะไปกระตุ้นกระบวนการที่เรียกว่า neurogenesis หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ การสร้างเซลล์ประสาท หรือเซลล์สมองใหม่ๆ ขึ้นมานั่นเองครับ แน่นอนครับว่ากระบวนการดีๆ แบบนี้ มันก็มีตัวขัดขวางเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นความเครียด ภาวะซึมเศร้า หรือว่าอายุที่มากขึ้น ปัจจัยพวกนี้ล้วนแต่คอยเบรกการสร้างเซลล์สมองใหม่ของเราทั้งนั้นเลย แต่ข่าวดีก็คือ การออกกำลังกายนี่แหละครับ คือหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดเลย ที่จะช่วยเราต่อสู้กับปัจจัยลบพวกนี้ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขนี้อาจจะดูธรรมดานะครับ แต่ความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนี่มันสุดยอดมากเลยนะ เพราะในงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาพบว่า หนูแก่ที่ออกกำลังกายเนี่ยสามารถสร้างเซลล์สมองใหม่ได้มากถึงครึ่งหนึ่งของหนูหนุ่มสาวเลยนะครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่าการออกกำลังกายเนี่ยมีพลังมากพอที่จะช่วยย้อนวัยการสร้างเซลล์สมองของเราได้เลยทีเดียว ดังนั้นนะครับการใช้ชีวิตที่กระฉับกระเฉง มันก็เหมือนกับการสร้างกองกำลังสำรองไว้ให้กับสมองของเรา พอเราอายุมากขึ้น เราก็จะมีวงจรประสาทที่แข็งแรง พร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้ดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่การสูงวัยอย่างมีคุณภาพ หรือที่เขาเรียกกันว่า successful aging นั่นเองครับ พอเราเข้าใจพลังของสเต็มเซลล์กันมาขนาดนี้แล้วคำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะดูแลทีมซ่อมบำรุงสุดสำคัญนี้ของเราได้ยังไงบ้างล่ะ นี่คือคู่มือง่ายๆ ที่เอาไปปรับใช้กันได้จริงเลยครับ หลักการมันง่ายมาก ๆ เลยครับ แบ่งเป็น สอง ฝั่งง่ายๆเลยคือสิ่งที่ควรทำกับสิ่งที่ควรเลี่ยง ฝั่งที่ควรทำก็คือพยายามเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอเพื่อกระตุ้นสมอง กินอาหารดีๆ มีประโยชน์แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำ ส่วนฝั่งที่ควรเลี่ยง อันนี้ก็ชัดเจนเลยครับ คือพวกแอลกอฮอล์บุหรี่แล้วก็ยาเสพติด แค่เราพยายามสร้างสมดุลสองฝั่งนี้ให้ดี ก็เท่ากับว่าเราได้ดูแลทีมซ่อมบำรุงร่างกายของเราอย่างดีที่สุดแล้วล่ะครับ การดูแลสเต็มเซลล์เนี่ยมันก็เหมือนกับการลงทุนเพื่อสุขภาพของเราในระยะยาวนะครับ ก็เลยอยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกัน ว่าวันนี้เราได้เริ่มสร้างกองกำลังสำรองที่แข็งแกร่งไว้ให้กับตัวเองในอนาคตกันแล้วหรือยังครับ